Draw again, eh? draw a number line. Draw a number line in your notebook. Write there, the range of numbers where you can find 109. And then, of course, you have to plot where is 109 in your number line. Okay, so do not show it h e a d d i t s h a p a t Others may see your answers. ลองลองโปรแกรมใหม่ใช้ตัวทำไมลองโปรแกรมลองโปรแกรมใหม่ ทคุณเขีทีอ้าวเขาำไมไม่คิดตามเขาล้วลูกเขาได้หนึ่งร้อยสิบไงใครตอบหนึ่งร้อยสิบ น้องแม่ไม่เห็นเขียนสักตัวเลยหนูไม่คิดตามเขาหรอเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบหมายคณิตศาสตร์ให้เรียบเทียบเป็นมาหลักสิบก็หนึ่งร mmm, ah ้อยก้าก็ต้องให้แบบที่จะมีหลักสิบก็ต้หนึ่งร้อยสิบอ่ะบอกคุณครูถ้าเขาถามได้เท่าไหร่อ่ะถาม หนูคิดได้เท่าไหร่คิดได้หนึ่งร้อยสิบอ่าเดี๋ยวคุณครูเขาจะถามถ้าหนูอ่ะถ้าถามหนูอะ s ะแค่ะให้ดูคำตอบให้เขียนคำตอบตรงนี้กบาดาโอ้ก็บอกแล้วว่าให้หนูเขียนอ่ะเขียนในตรงนี้แหละเขียนแล้วก็ใส่ทรงเลยอ่ะเขียนตรงหัวนี่โอ้เวเลสโลลี อร่อเอาอินนนเอ้ยช้ายังไม่พอแถมยังไม่ทันเขาอีกแม่บอกให้เตรียมสมุดดินสอเขียนไม่ใช่วันนั่งดูเขาเรียนอย่างเดียวเขาสอนสดนะไม่ได้เป็นวิดีโอ Also from 105, but we can count from one, to Five is 105 is the number between. I mean, it's the number at the middle, right? 105 is the number at the middle, so we can. หนึ่งร้อยเก้าอ s เท่าไหร่คะหนึ่งริ่หนึ่งร้อยสิบตอบเท่าไหร่ฮันเรสเทนวันเฮนเรสเทนแม่ถ่ายรูป มันเป็นโปรแกรมใหม่แม่ถามเพื่อนมาเมื่อกี้นี่มันอย่างเงี้ยะกับหน้ากล้องนี่รอน n ์ อ๋อนี่ค่ะ1 1 e hand ีม่เมีคนเข้ามาเออแม่ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ p r เเศทหรือว่ามันเป็นแบบสาธารณะลองีงไม่รู้ไม่เคยทำโปรแกรมนี้ ตั้งใจเรียนือ่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ 1> <1, two, three, four, five, ไม่ใช่เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่เปรียบ <c oughs> เทียบจำนวนนะับเปรียบเทียบจำนวนนับ109โอเคเทสเทส ม,มันเป็นโปรแกรมไม่ใช่ไม่ใช่ผ่าน YouTube